สวัสดีค่ะ มาพบกับเปิ้ลเช่นเคยนะคะ กับช่อง Patonggo Family รู้ระบบ ISO ง่ายๆ สไตล์สาวโรงงาน by เปิ้ลค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ข้อกำหนดที่ หกจุดหนึ่ง ค่ะ คือการดำเนินการกับความเสี่ยงและโอกาสที่ระบุไว้นะคะ ซึ่งอยู่ในหมวดของข้อ หก นะคะ ก็คือการวางแผนค่ะ แล้วสิ่งที่องค์กรต้องทำมีอะไรบ้างใช่ไหมคะ ในข้อ หกจุดหนึ่ง ค่ะ มันจะมีทั้งหมดอยู่ สอง ข้อย่อยนะคะ หกจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ พิจารณาความเสี่ยงและโอกาสที่เกี่ยวข้องกับบริบทขององค์กรนะคะ ตามข้อกำหนดที่ สี่จุดหนึ่ง ค่ะ ความต้องการและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ตามข้อกำหนดที่ สี่จุดสอง ค่ะ เช่นข้อ สี่จุดหนึ่ง นะคะ บริบทขององค์กรนะคะ ที่เราได้มีการวิเคราะห์พิจารณาบริบทขององค์กรไว้นะคะ อย่างเช่น ประเด็นสิ่งแวดล้อมภายในภายนอกองค์กรนะคะ จุดอ่อนจุดแข็งโอกาสและอุปสรรคค่ะ ที่เราได้มีการวิเคราะห์ตัวเรานะคะ หรือว่าองค์กรของเราไว้ตามข้อกำหนดของ สี่จุดหนึ่ง ความต้องการและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย หรือว่าคนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจและก็องค์กรของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าคู่แข่งหรือซัพพลายเออร์หรือหน่วยงานรัฐต่างๆค่ะ ที่เราได้มีการทำไว้ในตารางความต้องการและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับธุรกิจและก็องค์กรของเรานะคะ เราก็ต้องเอาสองตัวนี้ค่ะ มาพิจารณาความเสี่ยงและก็โอกาสในข้อนี้ด้วยค่ะ